สองนี้สร้างขึ้นมาเพื่อท่านผู้ชมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยสวัสดีท่านผู้ชมตอนนี้สิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งโครงการกราา่อสร้างลาดเสวมพาซาไปเบิร์นควบคุมนาะและโครงการกราา่อสร้างตัวจริงกันเลยตอนนี้เข้ามาทางเลียนเจริญเนี่ยท่านผู้ชมเลาก็จะออกไปตั้งสี่หงีย้ยไฟแดงนี่ก็คือเขาจะตองในเทินเบืองนขัามืออันนี้มันสี่หงีย้ยไฟแดงข้นเข่งท่านผู้ชม คือว่าเขามาทางเวียงเจริญออกมาทางสิงห์เหนะไฟแดงถัดหลวงออกมาทางเวียงเจริญอากาศจะได้ยอขวามือเพื่อจะไปเส้นทางถนนสิบสามไต้ลงทุกการก่อสร้างหลัดสว่งพระซ่าตุเป็นอยู่ทีแถวลังหาแต่ตอนนี้เขาก็อยู่ที่แถวข้นเข่งเก่าแถวคนเข่งไฟแดงคนเข่งเดี๋ยวเ,เขาก็จะมุ่งหน้าไปทางบนโครงการก่อสร้างหลัดสว่งพระซ่าตุเพื่อเมื่อวัน พักพร้อมกับที่ไว้ยังมีคนหลายทำมาส่วมในการเที่ยวท่างเอาที่ไว้าอาจจะเป็นเซลเล์เซลล์ในเรื่องภาวะเขาขีา่รถจักรมาในห้องขี่รถจักรมันอาจจะมีลมพัดในก่องเป็นไห่งีเสียงจวดจ่าจอดจ่าแต่กระสิมินเป็นผานบรรยากาศที่สดในทางมิชมิลเบิร์เดอร์คือว่ามื่อนี้เป็นวันพักพรก็เห็น หลายคนออกคน,นส่วนใหญ่จะไปเห็นหู้คนลายแต่แต่มันอยู่แถวเขตซ่านเมืองเขตทั้งเขตออกนอกต่างแขวงเป็นคนจะหลายเา้าหอสี่คอยขีไปยังสีแดหล่านผู้ชมในเบื้องบรรยากาศตามถนนวนทางถนนสิบนี้ก็อื้นมาถนนสิบสามไก่เป็นถนนออกมาจากแถวทางแถวถนนหนัด้างตันตออกจากประตูไส้เขามาแต่ว่าข้ามาามันข้ามาทาั้ง ทางไอเต็มก็พามาพามาเสร็จทางตีซีนะครับออดมาหอดซิเจไฟแดงถัดล้วงก็จดจมูกหนามาใส่ทางแถวบนเข่งกวดให้เต็มยอครั้วมือออกมาทางถนน13บไต่ที่จะไปฝ่งโครงการก่อาสาร้างสวนเจ้าลูโลกอีกเท่านี้ก็มาปั๊มมาตังปั๊มน้ำมันใหม่อีกแล้วเนาะเป็นปั๊มน้ำมันโปรโทร ที่ว่าเขาเห็นแล้วเห็นเป็นคนละเรื่องเป็นชกวงโกโมก็ไม่ได้ตึกเดียวหลายที่เป็นเล่าเฮีที่าซู้กโมในปัจจุบันะคาดว่าอีโบดอนนี่ก็จะมีตึกอื่นเองืนมาแที่ความสูงยู่ที่นตกจริงจังแล้วมันก็เป็นอีหยังที่แบบว่าาหารปรากฏสาเสด็จก็จะเป็นอ่านใบหน้าไปตาอีกทุหนึงเอ็ดคือเป็นแบบว่าเป็นเรื่อที่ทันสมัยในเพราะว่านคนวริงจัน์แน่นอนนักคนล้วงของประเทศตอนมีความขัดเิเจริญมุ่งเจริญตาเนี่ย อยู่บนโพวกการโกสังตัดสวงพาซานี่มันจะมีทั้งหมดอยู่3ามอาคารเรือยแถวะส์ส่วนราชยูสันมุ่มทั้งหมดนี่อยู่หาสันกับที่ว่าหาสันก็เป็นติดแต่ละสมอาคารของที่ว่ามันจะเห็นเป็นหา้างสรสินค้าขนาดใหญ่ที่สุดของนครวิงจันทร์ของประเทศลาวกับว่าได้ทีห่หอบสีเขาไปเบิง่งน้างในเน่เอาบรรยากาศทางนอกแลวก็สีเขาไปเบิ่งอยู่ทั้งเมืองใน,ในเมืองลังว่าขาจะเห็นยังอยู่ตอนนี้ ตอนนี้ก็มีการติดผหาโฆษณาไปาโฆษณาใหม่ก็ไม่เข้ามาเพิ่นก็จะก่อสร้างเพิ่มเติมแต่ว่ามื้อนี้มาบ่เห็นมีคนเถื่อแต่ซองซ้ำมือลังก็ยังเห็นเขาเจ้ามาเฮ็เดเบี้ยอยู่ไหนมื้อนี้เป็นวันวันพักในหรือว,ว่าเขาจาร์เฮ็ดอยู่เทิง่งเพราะว่าบัดช่วงนี้มันช่วงที่แบบว่าต้องได้เฮ็ดเบี้ยทั้งภายในทั้งทั้งภายในทั้งภายนอกพ,อนะพ,ออพอร้อมนะท่านผู้ชมนำมาอัปเดตท่านผู้ชมในเบิ่งเดอ้อ อ่าตอนนี้มีการติดฝ่ายโฆษณาใหม่ต่กรน,นี่มันติดเธอน,นึงแล้วแต่ว่ามันมันลืมบัดเนอเพรมันหลายปีมาตอนนี้เพิ่นมาติดใหม่ก็แสดงว่าโครงการกำลังดำเนินการก่อสร้างตามที่เพิ่นเบาหันและท่านผู้ชมเนะาะจะห้เบิ่งผับจำลองตัวนี้ว้กรท่านผู้ชมก่กนที่วัดจะแล้วถ้าแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะอันนี้มันภาพที่เพิ่นเฮ็ดออกมากับื่อวงงนะ่าโหใหญ่เลย เนาะพื่อ,อน,นี้เป็นการอัปเดตล่าสุดเออนี่เป็นแบบนี้ ขอเขามาเบืงเกี่ยวกับโครงการที่นทนคนเติมทู้งโซ่นเขียนาจ่ายในตอนนี้ก็คือคนเขียนว่าผูพัฒนาบริษัทพัฒนา,าราชวงศ์ภาซาจำกัดหน่วยงานออกแบบบริษัทจุงเหมยเครื่อกรงกรุ๊ปออกแบบจำกัดหน่วยงานออกแบบบริษัทสงซิ่งมู่กู้ออกแบบจำกัดหน่วยงานบริหารกลุ่มบริษัทต,ต้าเหรียนววันต้าโซปจินหน่วยงานก่อสร้างบริษัทสงซิ่งกู้หลิงเจียงโจ นาบริษัทอานยุ๋ยหัวเฉนินโกสรางลงขึ้นบริษัทกวงตุง้งซินหมิงจู่จำกัดบริษัทกวงตุง้งซุนยี่กลนจั๊จกให้าจำกัดบริษัทฟอซานสุนเตอร์ดียวนดี่วนอุตสาหกรรมจำกัดแต่บริษัทอินโวลิฟจำกัดบริษัทสงซิงโทไทอุปกรณ์เฮื่องขั้วจำกัดบริษัทศูนย์ื่อยยวนเทคโนโลยีข้อมูลคอซานจำกัดในบริษัท นครศรนตูฮัตกรรมเฟอร์นิเจอร์จำกัด ำหรับโครงการกรอสานรราดสวงพาซาที่ว่าเป็นโคร,ร,ง,กรง,งการรวมผู้ริจระว่างกระทรวงการงกนปรครับกับบริษัทย์สงสิ่งฟังเตอร์ซึ่งเป็น,นเซ้นชั้นาและเริ่มกอสางมาตถัถ้งแต่ปีบนบปีสองพันสิบมเป็นห้องแค้มลาดสวกพาซาที่ว่าเป็นอาคารห,ห้องแค้มรับหาดาว,วกมีห้องก้านมีศูนย์นบำบัดมีศูนการขาวที่ว่าครบวงจรและก็อื่นๆ ที่ว่าตั้งอยู่ที่ใจกลางนครวิ่งจันทร์โดยมีมูลค่ากันก่อสาร้างไายกวก่าซิบเกาล้านดอลลาสาลัฐที่ว่าเพิ่นในเส้นสัญญาโครงการก่อสร้างดังกก่าก็ได้มีการดำเนิน,นง,งานก่อสาร้างแต่ก็ถือว่าได้พบความยุ่งยากในส่วนนั้นโดยเฉพาะในทางด้านการเงินแต่ก็มีความยุ่งยากทางาด้านนิติกรรมจำนวนหนึ่งที่บ่สอดคล้องกันจนมาหอดปี2 0 1 6 โครงการดังกล่าวก็อเมนเดจ๊อแต่การก่อสร้งางกลยุทธ์โซ่ข้าวจนวุดบ่หอดปัจจุบันฉะนั้นการนำของกงระทรวงการเกษปรเป็นการได้แต่งตงั้งคณะสภกิจแก้ไขและการสุกยู่โครงการดังกล่าวเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการนุ่งถืง่นเพื่อ,อให้มีการสืบต่อ,ตอก่อสร้างให้สำเร็จภายนในสองปีนับตั้งแต่มือลงได้เส้นสัญญาเป็นต้นไปเอเป็นสัญญากันมาเียบห้อยแล้วเนวาะที่จะก่อสร้างกันเติม โดยเพ่นก็นจะแบ่งออกเป็นสองนนะคือทำอิฐนีแมนพกเดือนเนาะพกเดือนต่อหนานีแมนจะดาเนินการก่อสร้างประเภทบวกบรรดานาเวียกที่ไว้ยังขางให้สําเร็จรและก็สาม,มารถเปิดให้บริการในในปีกลางปีสองพันสองก็คือปีนี้แล้วทั้งพระสมกลางปีนี้ส่วนอันนี้ะที่สองนีเมนปีสองพันสามือว่าจะให้กาา่อสร้างโครงการาสวงศ์พระซานี่หาสําเร็จรสร็จสิ้นหรือว่าห้สําเร็จแบบสมบูรณ์เลยและก็สาม,มารถเปิดให้บริการรับใสสังคมใน แบบเต็มผูแบบเอาอยีอีกพวกเท่ลไ์ปีที่ว่าเต็มผูแบบแต่ว่าอีกกลางปีนี่เขาก็จะได้เห็นกันเปิดบางส่วนบางยางบางอย่างเนาะที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่หัน,นเป็นงกานของโครงการก่อสร้างตึกอาคารอสังห์แห่งนี้ อาละ่ะทับทิมส้มนี่เป็นการอัปเดตใหม่หล่าสุดของโครงการก่อสร้างห้องแคมมปัส,สวงถือว่าเขาเห็นตอนนี้มีพวกเครื่องของอุปกรณ์ยุ่งุ่นเนาะถือว่าขาจากะมาไวครบว่าอะไระนี่นะเพราะว่ามีการก่อสร้างกันแล้วอ่ามีการก่อสร้างแน่แ้วก็มีการเทดไปโฆษณา,นนาขึ้นใส่แน่คือบางทิศล้งนี่ครับว่าเจ้าเองไต่ไม่เห็นอยู่ขี่รถกายเห็นขจจก่อสร้า,เรางเมื่อนี้ตั้งใจว่าสิเมื่อบึงผ่าบรรยากาศที่ว่าขจจก่อสร้างกันก็ได้โบเห็นสามทับทิมส้มไป อ่ะม่เป็นยังยันหน่อยฮักคู่แล้วว่ิ่นมีการกราา่อสร้างกันตติมหน่ยอยเด้อแต่ขาดว่าจะเดี่ยวตามแผนกำหนดได้ไหมนี่อันนี้จะเป็นของการเข้าเจ้าห้องผับตันสมามีอ่ะเห็นไอ้น้องกัมกกรเข้าเจ้านางร่วมกันอยู่นี่อ่านี่ถที่ว่าอีกเป็นมุมหนึ่งมุมนี่ถที่ว่าคนขังมางาม้มไรเนาะเขาจะเห็นไหนเกี่ยวกับคบบปเลย บ่วจะเป็นทางหางสัมปสิทธิ์ขาเทียนหนึ่งสองสามสี่หาอยู่นี่หาซันลุมเนี่ยจะเป็นหางสัมปสิทธิ์ขาแต่ว่าตึกอาคารตัวนี้จะเป็นอพาร์ตเมนต์จะเป็นตึกออฟฟิศฟอร์เรนตึกของลาของการแต่ส่วนตัวนั้นตึกสูงๆกระมวลเน่ยจะเป็นทางห้องแฮมจะเป็นทั้ง,ง,งยังแล่อครบสุดเลยท่านผู้ชมแต่เขาเห็นอยู่ซันลุมตัวนี้จะเป็นหางสัมปสิทธิ์ขาเด้อซัมมาห้อสีย่างเนาะถ้าษาสางแล้วนี่นะซัมมาห้อสีย่างอยู่กับหางสัมปสิทธิ์ขาเนี่ยก็ถือว่าโอ้เต็มใหญ่อันจุด รุมนี่ก็จะเป็นลาดจอดรถแล้วก็ยังมียูสันใตดินอีกตามข้าวว่านี่นะถือว่ากระบอธรรมดาได้ในการโครงการตัวนี้ถือ่เป็นโครงการหลายประมาณเก่าสิบเก่าเก่าสิบปลายกว่าล้านนู่ลานซารัดของบุญค่าการก่อสร้างถือว่าสร้า,สางมาได้ยะหนึ่งประมาณผ่านมา,ราประมาณเกือบหกเจ็ดปีได้แต่ทผู้ชมก็เลยแบบว่ายุดสงังหดไปเหตุผลที่มันยุดนั่นก็เป็น,เป,นเป็นทางเรื่องอการงานบริษัมเมทเขาตรวานผู้ชม,มก็เป็นทางเรื่องเกี่ยวกับระบบการเงิน การเงินมีความฝืดเครื่องสนันเพ็่นกอด็โจกอรจนมาฮอดล่าสุดบางตอนเดือนหลังเนาะก็คือ,อมีการขพโทษบางตอนถ่ายเดือนนี้ต้นเดือนนี้สนอกกันมีการเหตุข่าวออกมาเพื่อนก็เลยมีการแถลงข่าวออกมามีการจะก่อสางกันตืมก็เห็นได้ที่ว่าเพิ่นจะมีแพ้นในก่อสางในระยะงประมาณ2ปีจะเซ็จแล้วก่อนนี่ก่อน2ปีก็มีบางบางโซนบางบอนจะจะสำเร็จก่อนแต่อีกบางจุดบางยานก็คือยังภายในสองปีแม่นว่า กอสางให้แล้วสําเร็จหมดทุกสิ่งทุกอย่างอาจารย์หกว่าสางสําเร็จสมบูรณ์เสร็จสิ้นก็จะเป็นใบหนาใบตาให้ทีีนครนิวิจันทร์ในตอนลางคืนก็จะสว่างสวัยขึ้นอีกจุดหนึ่งของนครนิวิจันทร์ตะอให้เฟินก็สางให้แล้วรวยไหวนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อเป็นความเจริญในการทังบริษัทเองก็จะมีรายหรเรื่องต่างๆและกระทั่งใบหนาใบตาของนครนิวิจันทร์ก็จะมีสมหนาเปลี่ยนแปลงไม่และนอกจากนี้ทู้ชมยังนี้มีหลายโครงการอยู่เรื่องกำลังก็สางกำลังตกเสาเข็มกว่าลง อ่าเริ่มขึ้นต้นแล้วคือว่าเริ่มต้นลรลายบอลแล้วก็เห็นใดก็ดีใจหลายที่โครงการเกิดขึ้นแต่โดยเฉพาะกับแม่นมีการก่อสร้สางกันคันว่าบ่ก่อสร้สางนี่ก็เฮ็ดให้เฮาบ่เข้าใจเฮ็ดให้เฮาแบบรู้สึกบ่ดีแล้ว่านผู้ชมแต่ว่าตอนนี้เพิ่นเฮ็ดแล้วนี่เนาะโอ้ตอนอ่าเฮาสังเกตท่านผู้ชมอยู่ในเพิ่นเปิดไฟได้หน่เพิ่นเปิดไฟแสดงว่าตอนนี้เพิ่นตบแต่งเพิ่นตบแต่งอยู่ส่วนภายในเด้เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งข้าพเจ้าดื้งสังเกตเบิ่งในทางในเนาะคือว่าเขาเห็นเพิ่นเปิดไฟ การแสดงมาเพิ่นต้แต่งภายในประเพทพวกอันอดอกไฟภายในท่านผู้ชมเป็นดอกอันน,อนอนะ้อยฮะนะโอเคแสดงว่าเพิ่นต้แต่งภายในเพราะว่าภายนอกนี่คือท่านผู้ชมเห็นนี่แหละว่าได้จักผสมเปอร์เซ็นต์แล้วก็บเบิ่งเอาเองเด้อสำหรับนักวิชาการพระเจ้าหูวดีดอกอันนี้นะครับพระเจ้าเทกเว,ว้นักวิชาการที่ตาผ่าไม่ให้เบิ่องรวยความมาคักในอาชีพในการเฮ็ดแบบนี้แล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นน้ำในการพัฒนาบ้านเมืองของเฮา อ่าที่ว่าพันธุ์การก่อสร้างกันแล้วทมม่ทานผู้ชมทั้งในก็คือว่ามีการตบแต่งอย่างเช่สิเป็นตบแต่งเนาะนี่ตอนนี้มาเห็นไอ้น้องนั่งซุ่มแซวกันอยู่นี่อ่าทั้งมะส้มนี่เป็นการอัปเดตล่าสุดบางว่าท่านผู้ชมคงจะถือใจถ้าหากมีความคืบหน้าในอะไรเตริมก็จะมานำเสนอเด้อขอบอกขอบใจหลายสหรับการตาิดต่างมาสชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดซับสไคร้สองนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปในครั้งต่อไป สบายดีขอบใจที่ทานติดตามฮับส้มขอบใจที่ทานกด subscribe YouTube ขอบใจที่ทานกดติดตาม Facebook Page กินหน่อย Channel